8 เรื่องที่เราต้องดูก่อนการซื้อบ้าน เรื่องแรกเลยที่เราต้องดูเราก็ต้องดูว่าเงินในกระเป๋าเรา หรือว่าความสามารถในการกู้ของเราเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ ผมแนะนำให้ไปคุยกับธนาคารนะครับ เรื่องที่ 2 ไปดูบ้าน ส่วนใหญ่เราจะไปดูบ้านในช่วงกลางวัน ผมอยากแนะนำให้พวกเราเนี่ยไปดูบ้านในหลาย ๆ เวลาทำเลของบ้านเนี่ยมันเปลี่ยวไหมในซอยเนี่ยมันมีแสงสว่างพอเพียงหรือเปล่า แล้วอันดับที่ 3 มันใกล้กับโรงฆ่าสัตว์หรือบ่อขยะหรือเปล่า มันมีโอกาสที่จะส่งกลิ่นเหม็นมาถึงบ้าน เรื่องที่ 4 ที่คือเรื่องที่จอดรถ เราต้องดูว่ามันเพียงพอไหม เราต้องดูว่าเพื่อนบ้านเนี่ยมีพฤติกรรมการจอดรถยังไง แต่พฤติกรรมของเพื่อนบ้านบางคนหรือบ้านบางโครงการนะครับเขาก็จะต่อเติมออกมาในที่จอดรถ แล้วก็เอารถเนี่ยไปจอดบนถนน มันก็จะมีปัญหาเรื่องการจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่น เรื่องที่5เนี่ยก็คือการจัดการบริหารนิติบุคคลทำด้วยบริษัทไหน ถ้าเกิดว่ามันเป็นหมู่บ้านไม่ใหญ่มาก เขาก็จะบริหารจัดการนิติบุคคลกันเอง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกนะครับว่ามันมีความเสี่ยงในการที่ไม่สามารถเก็บค่าส่วนกลางได้เต็มจำนวน เรื่องที่ 6 ขนาดบ้านที่เรากำลังจะเลือกซื้อเนี่ยมันเพียงพอสำหรับการอยู่อาศัยในอนาคตไหม เรื่องที่7เนี่ยผมก็อยากให้เราไปดูบ้านช่วงฝนตกหนักนะครับ ถนนเนี่ยมันมีการระบายน้ำได้ทันไหม มันมีน้ำท่วมน้ำขังหรือเปล่า แล้วตัวบ้านเองมันยกสูงขนาดไหน มันพ้นน้ำท่วมหรือเปล่า แล้วเรื่องที่ 8 มันคือเรื่องระยะเวลาในการเดินทางจากบ้านเราไปที่ทำงานนะครับ ระยะเวลาที่เราจะเสียไปในการเดินทางบวกกับค่าใช้จ่ายในการเดินทาง แล้วถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องการเลือกซื้อบ้านยังไง สามารถคอมเมนต์มาใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมตามความรู้การซื้อบ้านดีๆได้ที่เพจ Nat Pocket Dev ครับ